ไหม มันก็คงต้องเสี่ยงสิ
เหนื่อยไหม มันก็คงต้องเหนื่อยสิ ไม่ใช่เพลงอ่ะ เห็นเขาร้องมาอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่เคยได้ยิน
ถูกแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยได้ยินเหนื่อยไหมมันก็คงต้องเหนื่อย
จริงเหรอ
เอ๊ะ
ไม่ใช่เหรอ
จะเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เพลงพี่อิงไม่ใช่เหรอที่พี่อิงเอามาทำใหม่
ไม่ใช่ของขนมจีน
เหนื่อยใจ เหมือนใกล้จะหมดแรง
ไม่ใช่ของขนมจีน
เห็นใช่ไหม
ขนมจีน
เสียงอ๋อเสียงเสียงไหม
ไปไปถึงไหนแล้ว เสีย
ทันอยู่นะหนูทัน Loving You Too Much
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
โทมัส
Very much
ไรนาว
ไม่รู้ว่าเธอทำยังไงถึงยาว
แล้วสรุปมันทำไมถึงยาวอะ
นั่นแหละงงอ่ะคือแบบตอนแรกก็อุ๊ยฉันร้องผิดมาตลอดหรือเปล่า
Loving you too much so much very much
ใช่นะไม่รู้ว่าเธอทำยังไงถึงยาว
เหมยทำไมมันถึงยาวอ่ะ
มันถึงยาวอ่ะทำไมถึงยาว
อะไรยาว
เพลง พี่เบิร์ดอ่ะเคยฟังปะ
Loving you too much so much
ไม่ที่เขาจะสื่ออะไรเป็นยาว
ไม่รู้
ไม่รู้ไง
ทำไมถึงยาว
ถามพี่เบิร์ดดิ
พี่เพิร์ด
คาตอมัช <laughs> ไลวีเมลอนเจอสทุกคนรู้ไหมคะทำไมถึงยาว อ๋อ เธอร้องเนื้อผิด เธอร้องเนื้อผิดผิดอ่ะเหรอ
อ่ะเหรอ
เจอเธอทำไมถึงยาว
ยาว โอเค
คือแบบอ๋ออ๋อก็เข้าใจแล้วค่ะตอนนี้เข้าใจ มาอะไรน่ารักที่สุด
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
อืม
มาทำไมละอายบ้านนาน้องพี่
เออ อืม
ใช่ไหมเราผิดเหรอ
<laughs> เราผิดอีกแล้ว
ทุกคนคะแบบนึกคือแบบ
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ไง
เออใช่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เหมย
ใช่
เราก็เลยต้องลองให้ไม่ตรง
เปลี่ยนเนื้อหนักกว่าเดิม
<laughs> เจ้าของกำหมัด
นี่
คณิชา
แชมพู
คณิชาคณิชา
แชมพูแชมพูเป็ดมี